นี่คือเครื่องสำหรับมือสมัครเล่นในราคา หนึ่งพัน กว่าบาท คิดว่าคุ้มครับ สวัสดีพี่น้องครับ ได้ซื้อ เลื่อยยนต์เลื่อยตัดไม้ มา เรามารีวิว ก่อนเปิด เพื่อเป็นข้อมูลในการเคลมเมื่อมีสินค้าที่ไม่ตรงกับที่เราได้สั่ง เราจะมารีวิวดูพร้อมกันเลยนะครับ แล้วอีกประการหนึ่งก็เพื่อเป็น ประกอบ เพื่อประกอบการตัดสินใจของผู้ที่จะซื้อ มาดูเลยครับ กล่องนี้อยู่ในสภาพปกติที่ผมรับมา ยังไม่มีรอยเปิดนะครับ เรามาลุ้นกันเลยครับว่า จะ ตรงปกหรือว่าจกตา ครับพี่น้อง นี่เป็นเลื่อยราคาถูกที่ผมซื้อ มาในราคา หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ซึ่งบอกไว้ก่อนว่า ผมไม่ใช่นัก เลื่อยไม้หรือนักตัดไม้มืออาชีพ แต่ผมที่ซื้อมานี้ ก็เพราะด้วยเหตุผลที่ว่า เราซื้อมาตัดเองใช้สอย อาจจะเป็นไม้ที่อยู่ในหัวไร่ปลายนาของเราตัดเพราะว่าอะไรครับ ในราคานี้ เมื่อเทียบกับเมื่อเราไปจ้าง เขามาตัด ก็ประมาณพันอยู่แล้ว หรือว่าอาจจะพันกว่าหรือต่ำกว่านั้น แล้วแต่ปริมาณงาน พี่น้องมาดูว่า มันจะคุ้มไหมกับ ราคานี้ ดูเลยครับ อันนี้คือ บาร์เลื่อย ยี่สิบ นิ้วครับพี่น้องนี่ อันนี้ก็คือตัวเลื่อย สีแดงครับ เป็นเลื่อยสองจังหวะ ไม่มีข้อมูลด้านนี้ ครับ ผมรีวิวเพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจของ ผู้ที่มีจุดประสงค์เช่นเดียวกับผม นี่ก็คือ แล้วก็กล่องที่แถมให้มา อะไรครับ เครื่องมือ แล้วก็ตะไบ แล้วก็มีโซ่ครับ หนึ่งโซ่หนึ่งเส้น มา ประกอบไปด้วยกันเลย เริ่มมาเริ่มกันเลยครับ ประกอบเรียบร้อยครับ แล้วเราจะมาเติม น้ำมันน้ำมันเชื้อเพลิงกับ น้ำมันดำ นี่คือโช้คนี่คือสวิตช์นะครับ สตาร์ทแบบหนังจีน ดึงโช้คก่อนครับ เห็นไหมครับเริ่มจะติดแล้วก็ปิดโช้คคืน ปิดโช้คแล้วก็ เครื่องติดแน่น เดี๋ยวเราจะลองมาปรับ ให้เครื่องมันเดินพอดีครับ เราจะเมื่อปรับแล้วเป็นยังไง ครับเดี๋ยวเราไปทดลองการตัดไม้ ดูอีกทีครับว่าเป็นยังไงนี่คือเครื่องสำหรับมือสมัครเล่น หรือมืออาชีพก็ได้ครับ ในราคา หนึ่งพัน กว่าบาทคิดว่าคุ้มครับ